เดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับ ผมพามาดูสาเหตุนะครับ ที่แอร์ไม่เย็นนะครับ ที่แอร์แบบว่า เปิดไปแล้วมีแต่ลมออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตรงนี้นะครับปั๊บ ตรงนี้จะไม่ค่อยเป็นอะไรนะครับ มันเป็นถ้าเป็นก็จะเป็นชุดนี้นะครับ มันเป็น ยางหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ ที่แอร์ไม่เย็นนะครับ อายุการใช้งานมันก็ ประมาณ ห้าหกปี นะครับ ตัวตัวกลางนี่ส่วนมากผมว่าไม่น่าจะเป็นอะไรนะ ตัวกลางส่วนมากจะลูกปืนตรงนี้ อาจจะลูกปืนมัน ฝืดนะครับ เสียงดัง นะ นี่ดูตรงนี้ครับ นี่ นี่ครับตรงนี้ผมจะลองมาแกะดูนะครับ นี่ข้างในท่านท่านผู้ชมจะเห็นมีทองแดงอยู่นะครับ อันนี้น่าจะไหม้นะครับ ถ้าไหม้แล้ว เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ ว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ นี่แกะดูเลยเราเนี่ย เราซื้อมาใส่ใหม่แล้ว อันนี้เราไม่เอาแล้ว มาข้างในมันมีลวดทองแดง นี่ เขาล็อกไว้ ส่วนมากเขาไม่ได้ทำมาให้ซ่อมนะครับเขากลัวพวกเราซ่อมใช้ นี่ ลองดูดิว่าทำไมแอร์ไม่เย็น นี่ข้างใน เขาบอกว่านะครับ ภาษาช่างนะเขาบอกว่าตัวนี้มันจะมีไฟนะครับ จ่ายเข้าไปสองโวลต์หรือเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาลองไล่ดูดิว่าทองแดงมันจะขาดนะนี่ ทองแดงมันดำๆนะครับนี่ไม่รู้ว่าใช้งานนานหรือเปล่า มันจะขาดจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูนะครับ มันจะขาดหรือเปล่าวะ อืม ตรงนี้เริ่มติดกันนะ รอย อืม รอยดำน้ำยาหรือเปล่า ยังไม่ขาดนะครับ แต่ พอน้ำยาเคลือบนะครับ ผมว่าน้ำยาเคลือบน่าจะ ใช้ไปงานไปนานๆแล้วมันหมดอายุนะครับพอมันหมดอายุแล้วไฟมันก็รั่วเข้าหากันนะครับ มันก็ อาจจะเป็น ประมาณนั้นนะครับ นี่ผมดึงดูนะครับว่ามันจะขาดไหม ที่จริงลวดนี้มันไม่ขาดนะครับ นี่ นะ มันไม่มีเส้นขาดเลยนะครับ ทองแดงนี้มันไม่มีเส้นขาดเลย ดึงดูยังไงมันก็ไม่ขาด แต่มันจะ มันอาจจะร้อนนะมันอาจจะติดกันนะครับ นี่ตรงนี้ ลองเดินงัดดูนะครับ แบบว่าลวดมันดำนะครับนี่ เพราะว่าน้ำยาที่เคลือบลวดนะครับผมว่าน่าน่าจะกรอบพอมันกรอบแล้วมันหลายปีแล้วนะ ไฟมันก็รั่วเข้าหากันนะครับ เดี๋ยวเรา อยากรู้นะครับก็เลยมาแกะดูว่า เขาไปพันใหม่ได้นะ แต่เราก็หาวิธีมาปิดฝา ถ้าเราไม่อยากปิดฝาฝาตัวที่เราแงะออกเราก็หา อะไรที่เป็นเหมือนนะยางที่มันเทแม่งหล่อเคลือบลงไปเลยนะครับ ครั้งแรกนะครับที่ผมได้มาแงะดูผมรู้ว่ามันมีทองแดงอยู่ข้างในแน่นอน เพราะว่าตรงนี้มันรับไฟมาจาก รับจ่ายไฟมาประมาณสองโวลต์นะครับเพราะว่าเพราะว่าเวลา จ่ายไฟเข้ามาตรงนี้พอ ตรงนี้ขาดวะ เออมันมีตัวขาดนะครับเนี่ยตรงนี้ หรือปลายมันวะ นี่มี สายไฟ นะครับ สายไฟนะครับตรงนี้นะครับนี่นะมันจะมีเขาจะเอาสายไฟมาสายไฟไม่ขาดนะครับ แต่ที่น่าน่าสงสัยนี่ก็คือแบบว่า ลวด สารเคลือบนะครับสารเคลือบที่ ใช้งานมานานแล้วมัน แบบว่าใช้งานมานานมันก็ แตกพอมันแตกแล้วไฟมันก็เดินมั่วนะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับ นี่มันพันแล้วมาออกตรงนี้ อีก ปลายสายอีกด้านหนึ่งไป เขาบอกว่าปลายสาย ปลายสายด้านหนึ่งมันรับไฟมาแล้วก็ปลายสายอีกด้านหนึ่ง ไปลงที่โครงนะครับไปลงที่ตัวถังพอ ไฟมันจ่ายมาแอร์มันจ่ายไฟมาไฟมันเข้ามามันก็จะเป็นเกิดพลังงานแม่เหล็ก เกิดพลังงานแม่เหล็กนะครับอยู่ในสามตัวนี้ก็จะทำให้ดูดเข้าหากันนะครับ นี่นะครับพวกที่อาจารย์สอนมาก็ประมาณนี้เป็นพลังงานแม่เหล็ก ดูดสามตัวนี้เข้าหากันนะครับพอสามตัวนี้เข้าหากันปึ๊บพอพอแกนโมเล่ตัวนี้มันหมุนนะครับมันหมุน แอร์ก็จะเย็นนะครับพอแอร์ในห้องเย็นแล้วมันปิดไฟ พอปิดไฟปุ๊บ ขึ้นสัญญาณแม่เหล็กก็จะไม่มีมันก็จะเด้งกักออกจากกันอย่างนี้นะครับนี่ครับการทำงานของตัวนี้นะครับ นี่ครับเพราะว่าผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน แต่ทองแดงไม่ขาดนะครับแต่เกิดจากการช็อตนะครับนี่คือ เกิดจากการที่ช็อตตรงที่ทองแดงนะครับ ก็เลยทำให้ไฟจ่ายเข้ามาแล้วไฟมั่วทำให้ พลังงานขึ้นแม่เหล็กอาจจะไม่ทำงานนะครับ น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตามที่ช่างมั่วสันนิษฐานดูนะครับ ตัวนี้ถ้าเอาไปพันใหม่เขาก็บอกว่าใช้ได้นะครับ ถ้าพันแต่เรา ไม่รู้ว่า จะต้องพันไปเยอะขนาดไหนนะครับ นี่ครับพันเอาไปซื้อลวดที่เป็นลวด พันมอเตอร์มาแล้วก็พันเข้าไปพันเข้าไปนะครับ ซื้อใหม่ดีกว่านะครับ เพราะว่าพันน่าจะยุ่งยากนะครับ โอเคนะครับ